เอนไซม์สำคัญต่อมนุษย์อย่างไร คนในสมัยก่อนมีอายุยืนยาวเพราะเหตุใด ถ้าจะพูดถึงก่อนสมัยปู่ย่าตายายของพวกเรา จะสังเกตเห็นว่าท่านมีอายุยืนยาว ซึ่งอยู่กันมาได้โดยไม่ต้องกินอาหารเสริม หรือกินเอนไซม์เสริม ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีจริงๆ เพราะพวกท่านเกิดมาในขณะที่สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ สะอาด อาหารสด ไม่มียาฆ่าแมลง ไม่มีการเติมสารเคมีให้พืชผัก ผิดกันกับในปัจจุบัน หลายคนพยายามที่จะสรรหาอาหารเสริม หรือเอนไซม์เสริมมารับประทานกัน เพื่อที่จะให้ชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้อย่างไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เพียงแค่ใช้ชีวิตอยู่ได้ก็ลำบากแล้ว จากการสุ่มตรวจสารเคมีในร่างกายของกระทรวงสาธารณสุขพบว่า ส่วนใหญ่มีสารเคมีภายในร่างกายทั้งสิ้น ตามสถิติของกระทรวงสาธารณสุข ย้อนหลังกลับไปสมัยนั้นหลายร้อยปีจะพบว่าโรคหัวใจ เบาหวาน ข้ออักเสบและมะเร็งแทบจะไม่มีให้เห็น ซึ่งคำว่ามะเร็งจะเป็นคำแปลกประหลาดไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนัก มีการค้นพบประโยชน์ของเอนไซม์เมื่อใด ถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นวิตามินและเกลือแร่เป็นเพียงสองอย่างที่มีการส่งเสริมให้เป็นอาหารเสริม ต่อมาในพุทธศักราช 2473 ดร.วูฟจากประเทศเยอรมันได้ค้นพบประโยชน์ของเอนไซม์และวิธีการใช้เอนไซม์ที่มาจากสัตว์ และในเวลาใกล้เคียงกันดร.วูฟชาวอเมริกัน ได้ศึกษาประโยชน์ของเอนไซม์จากพืช จากผลการศึกษาและวิจัยของทั้งสองท่านเป็นเหตุให้มีผู้สนใจ และให้ความสำคัญ และเริ่มใช้เอนไซม์มาเป็นอาหารเสริมอย่างแพร่หลายจนมาถึงปัจจุบัน เรามีชีวิตอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเอนไซม์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2483 มีการวิจัยที่พิสูจน์ได้ว่า DNA ในเซลล์ของร่างกายของมนุษย์เรา เป็นตัวควบคุมการผลิตเอนไซม์ที่ใช้ในร่างกาย เช่น ตับอ่อน ทำหน้าที่สำคัญในการผลิตเอนไซม์ไว้ย่อยอาหาร เรียกว่าเมตาบอลิกเอนไซม์ โดยหลั่งน้ำย่อยเข้าไปในลำไส้เล็กผ่านทางท่อตับอ่อน น้ำย่อยจัดเป็นเอนไซม์ที่ย่อยสลายไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตในอาหาร โดยปกติน้ำย่อยที่สร้างจากตับอ่อนจะยังไม่ออกฤทธิ์ จนกระทั่งเมื่อถูกหลั่งเข้าสู่ลำไส้เล็ก ส่วนดูโอดินัมจึงจะเริ่มทำหน้าที่ย่อยสารอาหารไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต ถ้าจะกล่าวว่าเรามีชีวิตอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเอนไซม์ก็คงไม่ผิด โดยธรรมชาติแล้วเมื่อเราแก่ตัวลง เมตาบอลิกเอนไซม์ก็จะผลิตได้น้อย ทำให้ระบบการย่อยสลายสารอาหาร ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ร่างกายก็ได้รับสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ภายในร่างกายได้น้อยลง และที่แย่ไปกว่านั้น ในปัจจุบันอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ล้วนแต่ปนเปื้อนด้วยสารเคมี และอยู่ในสภาพบรรยากาศที่เป็นมลพิษ จึงเป็นเหตุให้ชีวิตสั้นลง สำหรับคนที่มีเอนไซม์เป็นทุนในร่างกายมาก หรือคนที่รับประทานเอนไซม์เสริมเท่านั้น ที่จะทำให้ชีวิตยืนยาวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะเซลล์ต่างๆ ภายในร่างกายได้รับสารอาหารที่เพียงพอ ทำให้เซลล์ต่างๆ ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube